สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองกับคุณครูหญิงอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยผู้นำพอเพียงค่ะ เด็กๆคนไหนอยากเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับคุณครูแล้วนั่งที่ให้เรียบร้อยแล้วเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มาจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราที่ทรงดำริขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของปวงชนชาวไทยนั่นเองค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงคือการยึดทางสายกลางและความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตโดยคำนึงถึงความพอประมาณความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวตลอดจนการใช้ความรู้ด้วยความรอบคอบระมัดระวังและมีคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจและการกระทำนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้าง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือหลักสามห่วงสองเงื่อนไขนั่นเองค่ะโดยสามห่วงก็คือทางสายกลางประกอบไปด้วยห่วงที่หนึ่งคือความพอประมาณ ห่วงที่สองคือความมีเหตุผล และห่วงที่สามคือการมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ ส่วนสองเงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมนั่นเองค่ะ ห่วงที่หนึ่งความพอประมาณความพอประมาณหมายถึงพอประมาณในทุกอย่างความพอดีไม่มากหรือว่าน้อยจนเกินไปโดยจะต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะคะอย่างเช่นเด็กๆมีของเล่นอยู่แล้วแต่ว่าของเล่นของเด็กๆเนี่ยยังสามารถเล่นได้ยังไม่ชำรุดเสียหายเด็กๆก็ยังไม่ควรซื้อใหม่นะคะ ห่วงที่สองคือความมีเหตุผลความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้นๆโดยจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องและต้องคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบด้วยนะคะเด็กๆและห่วงที่สามการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีคือการเตรียมตัวให้พร้อมกับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นมีการวางแผนการใช้เงินในอนาคตนั่นเองค่ะเด็กๆ และสองเงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ คือเด็กๆจะต้องมีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน มีความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้น มาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นตอนปฏิบัติค่ะ ส่วนเงื่อนไขที่สองคือเงื่อนไขคุณธรรม คือจะต้องมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร และใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตค่ะ เกษตรทฤษฎีใหม่ มีเด็กๆคนไหนรู้จักเกษตรทฤษฎีใหม่บ้างคะ เกษตรทฤษฎีใหม่คือการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วน ตามอัตราส่วน สามสิบ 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 และสิบ ว่าแต่เอ๊ะพื้นที่สี่ส่วนในเกษตรทฤษฎีใหม่นั้น เราเอาไว้ใช้ทำอะไร เด็กๆดูภาพไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ พื้นที่ส่วนที่หนึ่งคือการขุดสระเพื่อใช้เก็บน้ำในฤดูฝน และใช้เพาะปลูกในฤดูแล้ง รวมไปถึงใช้เลี้ยงสัตว์น้ำและพืชน้ำต่างๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พื้นที่ส่วนที่สองคือใช้ปลูกข้าวในฤดูฝน เพื่อใช้เป็นอาหารในชีวิตประจำวันสำหรับครอบครัวให้เพียงพอตลอดปี เพื่อตัดค่าใช้จ่ายและประชาชนเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พื้นที่ส่วนที่สามคือใช้สำหรับเป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ และโรงเรือนอื่นๆ จำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และพื้นที่ส่วนที่สี่คือใช้ในการปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพร เพื่อใช้เป็นอาหารในชีวิตประจำวัน หากเหลือจากการบริโภคก็สามารถนำไปจำหน่ายได้อีกนะคะ จำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าและได้รับประโยชน์สูงสุดมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆต่อไปเราไปดูการปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่เด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองกันนะคะ วิธีที่หนึ่งคือการรู้จักประหยัดและอดออม วิธีที่สองคือการใช้สิ่งของน้ำและไฟอย่างประหยัด วิธีที่สามคือการรับประทานอาหารให้หมดไม่เหลือทิ้ง และวิธีที่สี่คือการปลูกผลไม้และพืชผักสวนครัวเอาไว้รับประทานในครัวเรือนค่ะ อยู่ที่บ้านเด็กๆปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้วยวิธีไหนกันบ้าง อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้ที่คุณครูนำมาฝากกันในวันนี้ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำใบงาน พิมพ์ภาพด้วยนิ้วมือทั้งสิบนิ้วของเด็กๆให้สวยงาม แล้วสำหรับกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆส่งรูปภาพการปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่คุณครูได้สอนไปแล้วมาอย่างน้อยคนละสองรูปนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะ แล้วสัปดาห์หน้าคุณครูจะพาไปเรียนรู้เรื่องอะไรอีกนั้น เด็กๆอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย